สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้ผมมารับรถสภาพดีนะครับผมคันนี้กลับบ้านนะครับ เป็นช่วงเวลาตีสองนะครับผม เรายังอยู่แถวๆอ่าวัดราชวิถีนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็มาถึงตีหนึ่งตีสองก็รับกลับบ้านเลยนะครับผม ราคารวมถึงรวมส่งถึงหน้าบ้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับอ่าไม่ต้องมาจำเราก็ส่งนะครับผมนะหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทพี่น้องท่านใดที่มาหารถใช้นะครับผม ก็ทักทายมาได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่ากทมนะครับผมท่านใดที่สนใจรถใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับผมภาษีน่าจะน่าจะขาดหรือเปล่าพฤษภาที่ผ่านมาโอ้ยี่สิบเก้าเดือนนี้นะครับผมยี่สิบเก้าเดือนนี้นะครับก็ถ้าหากพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเลยกันนะครับผมภาษียังไม่ขาดนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้ขับช่างหลุนเป็นไงช่างหลุนไปได้ขับดีป่ะ
ครับพี่เหรอ
ขับดีป่ะ
เยอะไป
เกียร์เกียร์เป็นไงบ้าง
เยอะนี่
เกียร์นิ่มโอเคนะครับสุดยอดนะครับรุ่นนี้ต้องเกียร์ดีนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มองหารถใช้นะครับผมก็เดี๋ยวถือให้นะเออแป๊บนึงสนใจก็โทรมานะครับผมที่ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกนะครับผม
เนี่ย
ไปซื้อยังไปซื้อ
บ่พอเลยเสียศูนย์
ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับทำรถรถมือสองนะครับศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกนะครับผมเป็นรถปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับสองพันสิบสี่นะครับวันนี้ก็ฝากไปด้วยสำหรับที่สีที่สวยเลยนะครับเงาๆนะครับผมหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทรวมส่งให้หน้าบ้านนะครับผมไม่เกินสี่ร้อยโลส่งฟรีนะครับผมไม่เกินสี่ร้อยส่งฟรีก็ฝากไปด้วยนะครับสีเงาๆเลยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพนะครับผมก็หลักลูกสียังเงาๆนะครับผมสนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะขออนุญาตเดินทางไปกทมก่อนนะครับเอ้ยประทานโทษกลับบ้าน นะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม นี่ถ้ามีตังไปแปลงโฉมแบบนี้สวยเลยนะครับแปลงโฉมแบบนี้เลย คันนี้เป็นรถอ่าบ้านแล้วนะครับผมนะฮะ เปลี่ยนประเภทเปลี่ยนจากป้ายเหลืองแบบนั้นนะครับมาเป็นป้ายดำ นะครับ สนใจก็โทรมานะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ไม่ต้องมัดจำเราก็ส่งนะครับผมนะฮะไม่ต้องมัดจำเราก็ส่งนะครับอ่าแต่ต้องคุยกันก่อนนะครับว่าในกรณีที่เราไปส่งนะครับผมถ้าท่านไม่เอานะครับ คือท่านต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ผมนะครับทั้งไปและกลับนะครับผม จำนวน ห้าพัน บาทนะครับ ในระยะที่เกิน สี่ร้อย กิโลขึ้นไปนะฮะต้องบวกค่าเสียเวลาเพิ่มไปขึ้นตามระยะทางนะครับ เกิน สี่ร้อย กิโลขึ้นไปต้องช่วยค่าน้ำมันนะครับผม อ่าเพิ่มให้นะครับ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีในระยะ อ่าในระยะที่ไม่เกิน สี่ร้อย กิโลส่งให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องมาจำเราสักบาท นะครับหากท่านไม่อ่าเวลาเราเอารถไปให้ท่านชมนะครับ ท่านไม่ถูกใจนะครับ ท่านต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ผม ห้าพัน บาทนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นนะครับผมตกลงกันก่อนนะครับ รถของเราเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม ประมาณว่าเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นรถรับจ้างแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นประเภทเป็น อ่า นี่นะครับเป็นรถบ้านแล้วนะครับผมคันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทรวมส่งนะครับ สี่ร้อยกิโลเท่านั้นนะครับส่งให้ฟรีครับผมขอบคุณครับ